แต่มันยุบยุบยุบมันน่าดึงลากค้อยไปแล้วมันที่ติดหรือปาน
ครับ
มันนั่นซื่อๆมันตอดซื่อๆ
ปลาน้อยมันหลาย
ป่าตัวบ่ใหญ่บ่เป็นตาหั่นเป็นไดดอก
ครับ
ป่ามันตัวบ่ใหญ่ ยังมียายหั่นได้ปลาดุกตัวบ่ใหญ่กว่า
กลับบ้านเลยจ้ะ
กลับแล้วได้ปลาดุกตัวเดียวปลามันตั้งทางนั้นแต่ปลาตัวเดียวมันไปแต่เช้าน่ะไปแล้ว
เว้ย
ยายว่าไปบ้านบ่ท่านยายอีกจักหน้อยก่อนจะไปบ้าน ปลาตัวเดียวนะ
ครับ อันนั้นนะคนบ่ได้ก็บ่ได้ บ่ได้แท้ คนบ่ได้อะ เขาก็ยังดีกว่าไปนั่งเฝ้าเบ็ดฝรั่งวะเนี่ย <laughs> เบ็ดฝรั่งปั้นลงไปเป็น ไอ้ ท่อไอ้เกือบ ท่อกำปั้นเนี่ย ปั้นลงไปนะ ปั้นเนี่ยแต่ละเที่ยเนี่ย
อันนี้ละสิ
ครับ
เมื่อนั้นก็ซื้อของยายให้นะเนาะยายฉันติดอยู่นะฉันได้มือฉันป่ากิน5 โมงแรงฉันเท่านั้น ฉันเอาไปกะซื้อของฉันโลนึง
ครับ เมื่อใดมันกินดีก็เป็นตะมันนะ ดึง4-5 นาทีดึงเที่ยก็นี่หลุดอ่ะ ปลาอย่างโน้
โอ้ป่าใหญ่ป่าให้ลากเบ็ดไป ดึงขึ้นไปก็ลากเอาบ่ได้ มันลากไปหั่นกว่า
กลางวังมันดี
ได้เบิ้งอะ มันท่าดีดีแล้วเนาะท่าดีติดอยู่มันตั้มระวางเบ็ดได้สองคันสามคันนี่ละ อันนี้ได้คันเดียว
ต้องมัดไว้
เท่านั้นว่ามัดไว้สัก
อันน่ะ มัดไว้ อย่างน้อยเขาก็ได้เบ็ดขึ้น <laughs> บ่ได้ลงน้ำ บ่ได้ลำบาก
เออลงเอาบ่ได้แล้ว
บ่ได้ลำบาก ได้ทิ่มเนาะอันนี้นะ ลงเอาบ่ได้อะ มันบ่ได้แพงอหย่างดอกบ่
ดอกเบ็ดดวงละ5 บาท
อันน่ะ เฮ็ดเอาไม้ก็ได้
5 บาทเลยที่จะได้แต่คันมันนะ คันเขาให้โอ้ยายฉันคันให้งามแล้วฉันเขาให้นะ
<laughs> คันเกลี้ยงดีว่าที เกลี้ยงตรงดี
ตามก็มาให้นี่มันชอบมันให้ตามนี่
จักโมงแล้วเนาะ
ก็ว่า
4 โมงแล้ว
มันน่ะเสียงมันก็ยกสองเที่ยสามเที่ยมันก็บ่เปิดกันละ บ่เปี้ยกันละ นี่เหมือนกันนะ
ผมว่าช่วงปลามันบ่เข้าหลายซื่อๆ <laughs> หรือว่าปลาซิวมันกินอิ่มเบิดแล้ว ไอ้ปลากระดี่มัน
ปลานี่มันตอดกินเนาะ
นั่นนะ
มันตอดกินเนี่ย ถ้ามันตอดกินมันหน้าที่หั่นเวลาย้อนไปนี่ ตกขึ้นมามันก็หั่นอยู่นะ มันแยมก็ยังอยู่ หำก็บ่อ้อยคือเฮียนเด้อ หำก็เบิด
บางคนอ้อยแล้วอ้อยอีก อ้อยแล้วอ้อยอีกเลย
โอ้ย ทำไมที่กินละอ้อยบ่อ้อยมันก็กินกันละ
แม่นครับ
กินอันยามันติดอยู่นะ คันมันบ่หั่น ยังบ่มักอ้อยหำกันละ เห็นยายหั่นมันติดอยู่ข้างใต้โธ่ กันจะเป็นเครื่องถังเลย ยายท่าใดลากเครื่องปุ๋ยไปนำ ลากถุงหำนะ โธ่ ปานนั้นหรือยายเนาะ ยายกิน เขาว่านกันอีหลีเด้อละ หำ
แม่นครับ
เห็นติดกันน่ะ ว่านหุ่มหุ่มหุ่มเอาอีหลีเลย
ว่านมันก็มากินหำอีเนี่ยเบิดอะ
มันกำลังโต มันกำลังหั่นกันอิ่มหำเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ยเนี่ยว่านหลายอีหลีก็ได้
แม่น กินน้ำอิ่มแล้วก็บ่กินเหยื่อแล้ว
จังยายหั่นเมื่อวานเนี่ยมากิน ว่านหำได้เพียง ฮ้าย ว่านกับปลากระเดิดกระดี่กินเบิด ก็บ่กินกันละ ปลากระเดิดกระดี่กินเบิดนะจัด
บ่เหลือแล้วปลากระดี่นะ มีแต่ปลากระดี่น่ะกินนะ ปลาพวกปลาเกล็ดแข็งมันบ่ขึ้นมาดอก ผิวน้ำอะ
มื้อนั้นมาติดอันนั้น มื้อนั้นได้ปลาเครื่องบินคนละตัวบักน้อย ให้ยายหั่นปลดเอาแล้วยายหั่นปล่อยลงน้ำกันละ
เอ้า ปล่อยลงน้ำอีก
ปล่อยลงน้ำ เดี๋ยวพ่อปลาเครื่องบินเด้ ฉันปล่อยให้เจ้านะฉันปล่อยลงน้ำมาเด้ฉัน
โอ้ มีแต่เขาฆ่ามัน ปล่อยลงน้ำมันไปแพร่อีก
มาเลยฉัน เออ อันนี้ยายอันนึงเห็นฉันได้ติดได้แล้วฉันเอาไปให้แมวฉัน
แม่นครับ ให้หมาให้แมวก็ได้ คนบ่กินน่ะ
โอ้ เจ้าก็ได้เนาะที่
เอา ผมได้อยู่ให้บ้านผมนะ ผมไปให้บ้านตรงข้าม หน้าบ้านตรงข้ามก็
โอ้ เจ้าก็ได้ เจ้าที่ได้ให้แมวเนาะ
โอ้ โตบักใหญ่บักใหญ่ อยู่ห้วยน่ะ
ดึงกันที่บ่ขึ้นน่ะ
หัวนี่ใหญ่กว่ากำปั้นนี่นะ
ก็บ่กินเนาะ
ได้ยินเสียงคนเว้ากันบ่
ว่าละ ขึ้นหัว
เสาร์ที่ 4 โมงแล้วก็ล่ะ
ไปบ้าน เกียไก่เกียกาอีก
ครับ
ไปอยู่บ้าน ไก่กา
นี่
เอาแมวก็ได้มากินนะ ให้ฮอดไข่
<laughs>
ทั้งหมาทั้งแมวอันกินไก่นะ
บ่แม่นหมาเจ้าของดอกวะ
บ่ หมาเจ้าของบ่มี หมาข้างบ้าน แล้วก็หมาบ้านเขา ข้างวัดนะ วัดศรีแสนคำนะ
ครับ
วัดศรีแสนคำ บ้านร้านค้า เดี๋ยวเขาก็เลี้ยงหมา เป็น 20 30 ตัวร้านค้าน่ะ
โอ้ เลี้ยงไว้ให้หยังปานนั้น
เลี้ยงมา มื้อแลงมาก็เราก็มาเลาะเกี่ยเข้าเด้อ เลาะเกี่ยนำถนนใหญ่นะ เกี่ยคาบเดียวนะ
ครับ
แต่ละมื้อนี่เราซื้ออันโครงไก่มาสับให้หมาให้แมวกันนะ มื้อละจักโล บ่ 9 โล 10 โลสิ
โอ้
แล้วเอามาเลี้ยงเรื่อย แล้วก็กัดไก่กัดหยัง มันเกี่ยเข้าคาบเดียวเนาะ หมาก็ได้
ครับผม
เกี่ยเข้าคาบเดียว เขาก็เลี้ยงเอาแค่เอาว่า แล้วก็มากัดไก่ เลี้ยงให้มันก็กินไก่กัดกิน
มันหิวขึ้นมาเนาะ
แมวก็กินไข่ แล้วก็มาคุบไก่น้อย บัดเนี้ยแมวก็ได้
โอ้ย
ไม่หยัง
น้ำมะขามเทศ
เออ น้ำขามเทศก็ มันหันปากยายก็
เออ ผมก็สิ